สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีกับทุก <laughs> ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Irida For Fun นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากระโดดหอคอยเหมือนเดิมค่ะทุกคน เป็นหอคอย สายรุ้งนะคะ แต่เป็นสีพาสเทลนะทุกคน เอาละงานนี้จะรอดหรือจะร่วงไปดูกัน เริ่มกระโดดเลยดีกว่าค่ะ อ่ะกระโดดไม่ได้ด้วยอ่ะ มาถึงก็ตกเลย ใครยังไม่ช่างกล้าไปยืนตรงเลเซอร์วะนั่น โอเค ตอนนี้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังชิวๆอยู่นะ ยังชิวๆอยู่ สีแรกเป็นสีชมพูนะคะทุกคน ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวเราจะเขียนชื่อ map ไว้แล้วก็พิมพ์ชื่อ map ใน Roblox แล้วก็มาเล่นกันได้นะคะ รอด ตอนนี้เป็นสีขาวอ๋อยังไม่สีขาวนี่นะเขาแค่เอามาประกอบเนาะ อุ้ยใกล้ถึงสีเหลืองแล้วทุกคน ถึงสีเหลืองแล้วนะคะอะ เป็นภาษาเกาหลีอ่านออก จะอ่านออกได้ไงก่อน อันนี้ อ่ะฮะ ใช่นะคะ เพราะเมื่อกี้เราไปดูเพื่อนมา ปึ๊บ อ่ะปั๊บอ่ะปึ๊บอ่ะปั๊บ อึ๊บ ขอร้องล่ะ อย่าล่วงเหอะ นะคะ แล้วประเด็นคือความ <laughs> ยังไม่ทันได้พูดเลย ความโหด น้องก้อนเมฆมา ก้อนเมฆคือมันแบบจมเข้าไปในก้อนเมฆ โอเคมาถึงตรงนี้แล้วนะคะทุกคน ทุกคนน่าจะจำจุดนี้ได้เนาะ มา จุดนี้เราจะรอดไหม เราจะขึ้นไปหาสีเหลือง นี่ไงสีเหลือง มาหาแล้ว ดิฉันมาหาสีเหลืองแล้วเด้อ เย่ มา อันนี้จำได้ ว้าว ช็อตนี้แหละ ช็อตเด็ด เด็ด เด็ดใบไม้ เด็ดทั้งต้นเลย มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ โอ้ my god จะรอดไหม จะรอดหรือเปล่า ขอพักสวดมนต์แป๊บนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ไม่ใช่แล้วปะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นแบบนี้เสร็จนะคะ แล้วก็เราก็ จะมาเล่นอีกแมปหนึ่งนะคะ เป็นแมปผี มาดูกันว่า เราจะคิดบ่อยสักแค่ไหนแล้วเราจะสามารถรอดจากแมปผีได้หรือเปล่าก็รอดูเอาละกันนะคะ ก็เราก็ไม่รู้นะว่าจะเล่นกับเพื่อนหรือว่าจะเล่นคนเดียวก็ทุกคนก็รอชมละกันรอชมคลิปว่าจะได้เล่นคนเดียวหรือจะได้เล่นกับเพื่อนถ้าเล่นกับเพื่อนโอ้โหรับรองท่านผู้ชมเตรียมหูฟังได้เลยนะคะหูแตกแน่ หูแตกไม่ใช่เพราะเพื่อนนะเพราะกูนี่แหละ <laughs> แต่เขาบอกว่าเวลาเล่นแบบผีกับเพื่อนมันจะไม่กลัว ก็อาจจะเป็นไปได้นะทุกคนอาจจะทำให้เราไม่กลัวก็ได้นะ <laughs> ก็รอชมนะ วิ ทางอาถรรพ์ ขอหยุดตรงนี้ก่อนนะคะไม่งั้นตายแน่แป๊บนึงนะเดี๋ยวข้ามนะทุกคนเราแบบไม่อยากจะเชื่อ ไปอย่ามัวแต่เสียเวลาเลยรีบไปดีกว่านะทุกคน อึ๊บ อันนี้เป็นยังไม่ถึงสีเขียวนะทุกคนรีบไปคลิปนานแน่ เราดูว่าคลิปนี้จะกี่นาทีนะคะ แต่จาก1 ชั่วโมงอาจจะตัดมาเป็น10 นาทีก็ได้นะทุกคน <laughs> ไอ้ มา ไอ้ อย่ามาบังสินางแพง เฮ้ย โอเค ผ่าน โอเคผ่านแล้วนะ โอ้ โดดใหม่ อย่าระวัง สาธุ99บวก ว้าวเราได้ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วทุกคน ว้าวว้าว ฉันรู้สึกมีความสุขที่สุดที่ได้ออกมาข้างนอก อย่ามัวแต่เล่นเลยปะรีบไปกันเถอะ อะ อย่านะ อย่านะ อย่าตกนะ อ้าว What is that? What? มันคืออะไรกันวะ เมื่อกี้น่าจะเป็นทางล่องหนมั้งทุกคนไม่รู้อะโอ้ย damage โคตรแรง เฮ้ยผ่านแล้วมันเป็นแบบทุกคนมันเป็น สะพานแบบนี้แล้วเราจะรู้ไหมอันไหน เพื่อนนำช่วยฉันหน่อยฉันไม่รู้ นี้เปล่าเพื่อน เพื่อนอันนี้เปล่า ไม่ใช่ ตายแล้วมาเกิดตรงนี้เลย ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Irida For Fun นะคะ วันนี้ไอด้าขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจ้าหอคอยเห็นโหดร้ายกับเรา โหดร้ายมากๆเลยทุกคน โห แทนที่จะ save ไว้นะ รอดู อย่าลืมติดตามคลิปเล่นเกมผีด้วยนะคะ บ๊ายบาย